อา อยากให้พูดถึงงานวันนี้ค่ะ ที่แถลงข่าว
เอาพี่ปิงก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะงานวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดศักราชอย่างเต็มตัวนะคะสำหรับ
เออ
แกรนด์ระดับจังหวัดในรอบนี้นะคะ ก็คือมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีค่ะ เปิดออดิชั่นเป็นจังหวัดแรกนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะออดิชั่นจาก ห้าสิบ คนให้เหลือ สี่สิบ คนนะคะ
อืม
โดยมีแบ่งเป็นรอบความสามารถต่างๆนะคะ ให้ครบทั้ง สี่ ด้านที่บอสต้องการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้ง สี่สิบ คนที่เข้ารอบวันนี้นะคะ เราจะคัดจังหวัดละ หนึ่ง คนนะคะ ที่ได้คะแนนสูงสุดจากทั้งพี่ฟ้า น้องชาลอตแล้วก็กรรมการทุกท่านนะคะ เพื่อเข้า Fast Track นะคะ Top สิบ ของจังหวัดทันทีนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาได้ทราบกันว่าแต่ละคนนอกจากหน้าตาสวยแล้วเดินดีแล้วความสามารถพิเศษคืออะไร คิดว่าวันนี้ต้องมีคนแจ้งเกิดอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ จริง ๆ สี่ บี เลยใช่ไหมคะ ที่ต้อง
สี่ บี ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ บอกได้ไหมคะ?
คือ body body นะคะ
ค่ะ
beauty and brain นะคะ
อา
และแน่นอน business ค่ะ วันนี้จะมีการแข่งขันการไลฟ์สดกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเกมโชว์นะคะ เป็นครั้งแรกในวงการนางงามที่ออดิชั่นในรูปแบบของเกมโชว์แบบเต็มรูปแบบค่ะ
อืม
ยังไงติดตามกันได้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ จริง ๆ เป็น business เต็มตัวเลยปีนี้ก็ต้อง ต้องหา T-Pop ให้ได้ มัน โจทย์มันยากขึ้นยังไงบ้างคะ?
มันยากขึ้นตรงที่บางทีบาง type ของนางงามอะค่ะ ที่เราเคยติดภาพนางงามที่ตัวสูงเป็น beauty queen วันนี้อาจจะเปลี่ยนไป
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ายังมีความสูงสวย beauty queen แต่มีความสามารถเฉพาะตัวที่เหมือนพี่อิงฟ้าอย่างเงี้ยแน่นอนว่าได้เข้ารอบแน่นอนค่ะ
อา ค่ะอิงฟ้า ชาล็อต เป็นคณะกรรมการ เราค้นหาแบบไหนดีคะ?
ก็วันนี้อยากให้น้องๆเป็นตัวเองค่ะ เหมือนว่าจริงๆเราเราคิดว่าเสน่ห์ทุกอย่างในเรื่องของความสามารถอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดคือเราก็จะหาคนที่มี charming ที่แบบมีเสน่ห์เราแบบว่าหยุดมองไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นตัวเอง มันก็จะทำให้โดนตกอยู่แล้ว
บอส request มาไหมคะ ส่วนตัวว่าอยากได้แบบไหน
แบบไหนสเปคไหนเออ
อะไรเงี้ยแบบอิงฟ้าหรือเปล่า อิงฟ้าไปเลย ชาล็อตไปเลย
จริงๆ หนูได้มีการถามแล้วค่ะว่าแบบว่าปีนี้บอสแบบมองหาอะไรอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยคือเขาก็อยากได้อย่างที่บอกว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความเป็น T-pop หรือว่า K-pop อะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะหาคนที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องการเต้นมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกคือเสน่ห์อันนี้คือสำคัญที่สุด
เรียกได้ว่าขานรับเวกองแม่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่จะส่ง
ใช่ค่ะ
ห้า สาวไปเหมือนกับเดบิวต์ที่เกาหลี
เดบิวต์เกาหลี
ใช่แล้ว
เงี้ยค่ะ
อืม
ไปเรียนที่ไหนยังไงอะคะ?
เอ่ออันเนี้ยเบื้องต้นหนูก็ยังไม่ทราบ แต่ว่าทราบพร้อมๆทุกคนในวันนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ลึกๆก็แบบว่าแอบอืมอิจฉาเหมือนกันปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ แสดงว่าจะมี Girl Group จาก มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ปีนี้แน่นอน
คือเมื่อคืนนี้บังเอิญได้พี่คุยกับพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์บอกว่า
ค่ะ
ห้า คนที่ได้เข้ารอบ T-Pop เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็น ห้า คนที่มงนะ
อืม
แยกส่วนกันค่ะ
แยกส่วน
My God
อาจจะเป็นคนมงที่ได้ไป train ด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คนละรางวัลกันกับคนมง
ต้องเป็นคนที่มีความเป็น star
ค่ะ
มากกว่าเดิมเหมือนปีที่แล้วคือหมอลำอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้คือ T-Pop ใช่ไหมคะ
T-Pop
ค่ะ
นอกจากร้องเพลงได้เต้นได้แล้วเนี่ยมิสแกรนด์ที่เป็นไอดอลแบบนี้ต้องหาเป็นยังไงอย่างของมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีเองก็มี The Idol ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆไอดอลในไอดอลในทุกด้าน ทำไมฟินถึงเลือกพี่ฟ้ามาเป็นกรรมการเป็นคนแรกที่อยู่ในใจ เพราะว่าพี่ฟ้าครบทุกด้าน
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลือกคนที่มีทักษะในทุกๆด้านเพื่อมามาช่วยในการตัดสิน พอพูดตรงๆว่าฟินก็ไม่ได้มีความสามารถในด้านการร้องเพลงหรืออะไรก็ตามหรือการแสดงก็ต้องอาศัยคนที่ครบทุกด้าน
อืม
วันนี้เราต้องการคนที่ครบทุกด้านจริงๆที่จะมาเป็น
ค่ะ
star ค่ะ ที่จะมาเป็นดาว ที่จะมาเป็นไอดอลของทุกคนค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอย่างมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีมันก็ประกวดด้วยแบบด้วยเอ่อแบบเอ่อเรียลลิตี้มีการคัดออกแต่ละสัปดาห์ด้วยหรือเปล่าอย่างวันนี้ก็สิบคนต้องคัดออก
เรียลิตี้
วันนี้ สิบ คนคัดออกค่ะ แต่ว่าในแต่ละสัปดาห์ไม่ได้คัดออกนะคะ ก็อยู่ไปตามปกติ แต่ว่าก็จะไปตัดสินวันมงกันตามปกติค่ะ เหมือนการประกวดทั่วไปนะคะ
แสดงว่า final ของกรุงเทพสระบุรีจะเหลือแค่สี่สิบคนถูกไหมครับพี่เฟย
อืม
อ่า final ของกรุงเทพ ยี่สิบ คน และ final สระบุรี ยี่สิบ คนค่ะ เราจะแบ่งกันชัดเจนเลยค่ะว่าใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ แต่วันนี้ต้องมาดูว่าจังหวัดไหนถูกตัดออกเยอะ
อืม
อาจจะต้อง เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามีอะไรติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะ
ความแตกต่างของสิ่งที่กรุงเทพตามหากับสระบุรีตามหาคืออะไรคะ
เออ
เอาจริงๆเราคือต้องการต้องการทั้งสองคนที่ในรูปแบบที่ต้องการที่กองใหญ่ต้องการทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างมาในเรื่องของความสามารถ ถ้าสมมุติว่าจังหวัดหนึ่งร้องเพลงเก่งอีกจังหวัดหนึ่งก็อาจจะมีเสน่ห์ในรูปแบบอื่นแบบนี้ค่ะ ก็ไปคู่กันได้
ค่ะมุมมองของการจัดประกวดนางงามอะค่ะที่ปีนี้มันกลายเป็นกลยุทธ์การทางทางการตลาดอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนนอกเนี่ยบางคนก็มองว่านางงามจริงๆอาจจะเป็นต้นแบบของสังคมหรือเปล่าแต่พอเปลี่ยนแบบนี้ปั๊บเนี่ยอย่างอิงฟ้าชาลอตเองเป็นนางงามรู้สึกยังไงคะที่เรากลายเป็นแบบว่าหนึ่งในแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ต้องต้องบอกว่าช่วงแรก
อืม
ๆ เราก็กว่าจะได้รับการยอมรับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็พิสูจน์ให้ให้ใครหลาย ๆ คนเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยบางทีมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่ได้ในการกล้าเป็นตัวเอง แล้วก็ในการที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง แล้วมันสามารถต่อยอดตัวเรา ชีวิตครอบครัวเราคนข้างหลังรวมถึงองค์กรได้ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ประสบความสำเร็จได้ ก็ถึงถึงได้บอกว่าวันนี้ฟ้ามองหาคนที่เขามีความเป็นตัวเอง
ค่ะ อืม
อาจจะไม่จะต้องสวยอย่างเดียว ร้องเพลงเพราะอย่างเดียวอาจจะเต้นทุกอย่างอาจจะไม่ต้อง perfect ก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันผ่านการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ เราเอามาเราเอามาแบบฝึกฝนได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เรากดดันไหมวันนี้ต้องมาเลือกน้องๆห้าสิบคนน่ะ
ชาลอตบ้าง เออเป็นคณะกรรมการแล้วว่า commentator
จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเป็นคนเลือกใครเลย เพราะว่าเราก็เคยอยู่ในจุดๆที่แบบโดนเลือกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือถ้าถามว่ามองหาอะไรคือหนูมองหาเสน่ห์ดีกว่า
เออเออ
เพราะว่าเอาความสวยต่างๆเนี่ยทุกคนสวยเหมือนกันหมดมีความสวยในในความต่าง แต่ว่าเสน่ห์มันเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดคนให้แบบว่ามาชอบมารักเราได้ แล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านแบบร้องเพลงเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เหมือนของตัวหนูเองหนูก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากตรงนี้ก็ใช้เสน่ห์ตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะวันนี้ก็มองหาคนที่แบบมีเสน่ห์แล้วก็ดู charming ที่สุดตรงแบบตอนอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าวันนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกพี่ฟรีนเซ็นเช็คสดๆเลยเหรอคะ
พี่ฟิน
เซ็นไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยังไงบ้างรางวัลยังไง
รอแค่ รอแค่บัตร
รางวัลสุด
บ้าง
ประชาชนมาแนบเซ็นรับเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ ทั้งหมดวันนี้กี่กี่กี่
กี่รางวัล
กี่รางวัล
กี่รางวัลครับพี่
คะ
ก็ สี่แสนบาทนะคะคือรางวัลละหนึ่งหมื่น
คนละหนึ่ง
บาท สี่สิบ รางวัล แล้วก็คนตกรอบอีก หนึ่งพัน บาท คนละ หนึ่งพัน บาทค่ะค่ากลับ
โอ
ค่ารถกลับบ้าน
อ่า
้ น่ารักจังเลย
เรียกได้ว่าจุกมากเลยนะคะรางวัล
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ค่ะ
อันนี้แค่รอบออดิชั่นแล้ว
อันนี้แค่รอบออดิชั่นค่ะ ส่วนในรอบอื่นก็อย่างที่บอกว่า โดยรวมแล้วรางวัลเรายังคงเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เบื้องต้นตอนนี้รางวัลรวมจังหวัดละนะคะ ประมาณ สองล้านสามแสนบาทต่อหนึ่งจังหวัดนะคะ จังหวัดละก็รวมเป็นสองจังหวัดก็ประมาณ สี่ล้านหกแสนบาทค่ะ จัดหนักจัดเต็มแล้วก็มีอาชีพได้เป็นเจ้าของแบรนด์ พี่ฟินก็ช่วยไลฟ์ขายจนหมด ก็ทุกคนก็เรียกว่ามากรุงเทพสระบุรีก็มีเงินกลับบ้านแน่นอน มีเงินไปต่อแน่นอน แล้วก็ลงทุนให้ในการเข้าประกวดจนถึงนาทีรับมงเลย
พี่ฟรีนฝากถึงรอบต่อๆไปของสระบุรีกรุงเทพครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากในรอบต่อไปนะคะ จะมีอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คือรอบการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งเราจะมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดในชุดสุดหรูนะคะ รวมถึงการประกวดดีไซเนอร์ในวันนั้นด้วย ผู้เข้ารอบดีไซเนอร์ทั้ง สี่สิบ ท่าน ซึ่งมีอายุต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ปีนะคะ จะได้ตัดชุดจริงๆ ให้ผู้เข้าประกวดของเราทั้ง สี่สิบ คนนะคะ ใส่โชว์ในงานเปิดตัวผู้เข้าประกวดค่ะ แล้วเราจะเดินแบบแคทวอล์กแบบระดับโลก
อ๋อ
นะคะอ่า reference ระดับโลกแล้วกันนะคะ ที่ Benedict Studio ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีเข้ากองประกวดกันในวันที่ เจ็ด ค่ะ กันยายน และประกวดรอบ final นะคะอ่าเราจะเริ่มกันที่รอบอ่าเรียกว่าเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะ เราขอเปลี่ยนเป็นรอบชุดว่ายน้ำในวันที่ สิบสาม กันยายน ส่วน สิบห้า กันยายนเป็น final มิสแกรนด์กรุงเทพ สิบเจ็ด กันยายนเป็น final มิสแกรนด์สระบุรีค่ะ แต่เบื้องต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็จะมีการขายบัตรเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะพื้นที่จำกัดนะคะ ก็จะเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รวมถึง ท่านที่สนใจนะคะ สปอนเซอร์ต่างๆนะคะ เข้าร่วมงานในการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งแปลกแตกต่างยิ่งใหญ่และมีการมอบรางวัลให้กับดีไซเนอร์ที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองในวันนั้นด้วยค่ะ เราจะมาดูชุดจริงของดีไซเนอร์กันในรูปแบบของไทย Civilization ค่ะ
พี่ฟรีนจัดใหญ่มากจนแบบว่าคนเอาไป <laughs> คือพูดถึงพี่ฟรีนในความยิ่งใหญ่ที่แบบโอ้มัน
เข้าใจค่ะ เมื่อวานจามทั้งวันเลยค่ะ
อ่ามีคนพูดถึงเราเยอะพอสมควร
เออ เอออาจจะมีถูกพูดถึงในวงวงนึงอะไรอย่างนี้รู้สึก
ค่ะ
เออ
อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆรู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วผลงานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ได้รับคำชมจากทุกๆคนที่อยู่ในวงการนางงาม
อ่ะ
เพราะเราก็ยังใหม่ แต่สิ่งที่ฟินคิดก็คือทุกครั้งที่ได้ทำจะทำเต็มที่เสมอ ส่วนผลลัพธ์จะออกมายังไงนั่นคือว่าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ดีใจที่ได้เป็น inspire ให้ใครหลายๆคนค่ะ
ปีนี้
หวังแบ็คแบ็คตำแหน่ง
แม่ฟีน อืม
พี ดี ยอดเยี่ยมไหมคะ
ถามว่าหวังไหม อยากให้แบ่งให้ท่านอื่นด้วย เพราะว่ามีหลายๆท่านที่มีความสามารถไม่แพ้กัน
อืม
ส่วนฟินอยู่ตรงนี้ขอรักษามาตรฐานและทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
แล้วแม่มอร์ฟินอ่าปีนี้ตั้งรับเรื่องดราม่าไว้ยังไงบ้างเพราะปกติก็จะมีความกระแสดราม่ามาให้เราตลอด
ใจบางมากเลยค่ะปีนี้ คือตั้งรับคือฟินมองว่า ความเงียบ และการทำงานให้ดีคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อืม
นะ
อืม
ฟินตั้งคิดว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วมันเปล่าประโยชน์ที่เราจะโต้ตอบกับคนที่เขาไม่ได้มีตัวตนจริงๆอะค่ะ คิดว่าการทำงานของเราและสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามันจะพิสูจน์ทุกอย่างเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะอิงฟ้าบ้างกดดันไหมกับความที่แบบว่าปีเนี้ยกลาย ทั้งอิงฟ้าทั้งชาลอตกลายเป็น role model ให้กับการ
เป็นมิสแกรนด์
เฟ้นหามิสแกรนด์ปีเนี้ย
สำหรับหนูหนูไม่ไม่ได้กดดันค่ะเป็นกำลังใจให้ดีกว่าสำหรับน้องๆ
อืมอืมอืม
เพราะเราก็รู้ว่าทุกคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยากจะมาทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวอยากมีอนาคตที่ดีก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ แล้วก็อันไหนที่ดูแล้วแบบเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้ ก็อยากให้น้องๆเอาไปใช้ อย่างเช่นความพยายามความตั้งใจที่กว่าเราจะมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็มันก็ไม่ง่าย แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ เพราะฉะนั้นก็ ถือซะว่าอย่างน้อยน้องๆในปีนี้ยังโชคดีตรงที่ว่า หลายๆ คนเริ่ม open และเปิดใจในการมองนางงามในรูปแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชาลอตเหรอลูก
อ่ะแล้วชาลอตอ่ะชาลอต
ก็ไม่ไม่กดดันค่ะ ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ระยะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยการเป็นตัวเองก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะมองเราเป็นไอดอลก็ได้ ก็มองในด้านที่ดี เพราะว่าคนเราก็มีทั้งดีและไม่ดีก็ถ้าจะมองก็โฟกัสในสิ่งดีๆ
อืม
แล้วก็นำไปพัฒนากับตัวเองแค่นั้นค่ะ
ก็แสดงว่ารุ่นพี่ได้ปูทางไว้ให้แล้วกลุยทางไว้แล้ว
คุยกัน
หลังจากนี้ไปก็เดินได้เลย
เออ
เออ
ก็คือต้องบอกว่าตอนปีฟ้ามันค่อนข้างมีดราม่าแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะมีกรอบสำหรับภาพของนางงามว่าจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ฟ้าว่าด้วยความที่พอเวลามันผ่านไป ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนโดยเฉพาะคนไทยเปิดการมองเอ่อให้การยอมรับนางงามในรูปแบบด้านความสามารถอื่น
เปิดใจ
ๆ อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ในด้านการเป็นตัวเองด้วย
อืม
เราก็รู้สึกว่าใครที่มาในปีนี้ถือว่าโชคดีมาก
อืม
ๆ ขนาด พี ดี อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบ
เออ
ในปีเรายังไม่ยังยังไม่ได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นเรามองว่ามีคนปูทางไว้ให้เยอะมากมายขนาดนี้ขอให้ทำให้เต็มที่กับสิ่งที่แบบว่าในแต่ละด่านที่จะมาถึงจุดที่เราอยู่เนี่ย
อืมยังมีขรุขระบ้าง เพราะ
เอออย่าง
เพราะของอิงฟ้าเอง